เรื่องลับในแดนอาหรับ แม่บ้านประเภทกินนอนอยู่กับเจ้านาย เป็นอาชีพที่หญิงสาวฐานะยากจนจากเอเชียและแอฟริกา เช่นฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย ไทย เวียดนาม รวมทั้งหญิงสาวในเอเชียใต้ เช่นบังคลาเทศ ศรีลังกา เนปาล อินเดีย และแอฟริกาตะวันออก เช่นเอธิโอเปีย โซมาเลีย เคนยา เลือกที่จะมาทำอาชีพแม่บ้านประจำตระกูล ให้แก่ครอบครัวมหาเศรษฐี ในแถบประเทศอาหรับ เพราะได้รายได้ดีมาก ที่ประเทศทางอาหรับจะไม่มีชาวอาหรับที่ทำอาชีพแรงงานบริการรับใช้ แต่จะจ้างชาวต่างชาติจากประเทศอื่น มาทำงานแรงงานบริการทั้งหมด แม่บ้านประจำตระกูลจะแตกต่างจากอาชีพแม่บ้านทำความสะอาดทั่วไป ที่ไปทำงานที่บ้านเจ้านาย แบบไปเช้าเย็นกลับ และสามารถลาออกหรือไม่ไปทำงานได้ตามใจชอบ ในขณะที่อาชีพแม่บ้านประจำตระกูล ในประเทศแถบตะวันออกกลางนั้น เป็นมากกว่าอาชีพธรรมดาที่แรงงานไม่สามารถเลือกได้ เพราะสาวรับใช้หรือแม่บ้านประจำตระกูล ในแถบอาหรับ จะต้องยอมรับวัฒนธรรมท้องถิ่นที่สุดแสนจะโบราณได้ แม้ในทางกฎหมายจะมีการคุ้มครองอาชีพแม่บ้านประจำตระกูล เช่นเดียวกับแรงงานประเภทอื่นๆ แต่ในทางปฏิบัติจริงกลับไม่ได้เป็นเช่นนั้น ในวัฒนธรรมอาหรับเป็นที่เลื่องลือในหมู่ผู้ทำอาชีพแม่บ้านประจำตระกูลอาหรับกันเลยทีเดียว ว่าอาชีพคนรับใช้ประจำตระกูลอาหรับ คือการบูชาถวายชีวิต เป็นทาสรับใช้ที่ซื่อสัตย์และเสียสละให้เจ้านาย พวกเธอห้ามติดต่อคนภายนอก โดยโดนริบโทรศัพท์มือถือ ห้ามใช้อินเทอร์เน็ต และถูกริบพาสปอร์ตไว้กับเจ้านาย ซึ่งนายจะนำไปซ่อนไว้ มันแทบจะเรียกได้ว่า เป็นธรรมเนียมปกติของชาวอาหรับ ว่าแม่บ้านหรือสาวใช้ คือผู้ที่ต่ำต้อยกว่า และอยู่อีกระดับหนึ่ง และเจ้านายเป็นผู้ที่มีคุณค่าและศักดิ์ศรีที่สูงกว่า คนรับใช้จะต้องไม่ขัดคำสั่ง และทำทุกอย่างเพื่อยอมถวายชีวิตกันเลยทีเดียว เจ้านายจะปฏิบัติแย่ๆกับพวกเธออย่างไรก็ได้ โดยที่พวกเธอจะไม่สามารถเรียกร้องใดๆได้ หรือแม้แต่ออกจากบ้าน และจะมีหน้าที่รับใช้คนในครอบครัวของเจ้านายตลอดเวลา ไม่มีการพัก แม้เวลานอน หากเจ้านายเรียกใช้ก็ต้องลุกขึ้นมา ยิ่งในครอบครัวที่มีตระกูลระดับสูง บรรดาภรรยาและลูกสาวลูกชายของนาย จะไม่ทำอะไรในบ้านเองทั้งสิ้น แม้แต่การหยิบของ ซึ่งแม่บ้านจะต้องเป็นผู้หยิบให้ ทำให้ทั้งหมด ที่ตะวันออกกลาง มีครอบครัวที่ใช้บริการแม่บ้านประจำตระกูล กันตั้งแต่พวกที่ระดับสูงมากๆ เช่นพวกมหาเศรษฐี ไปจนถึงเศรษฐีธรรมดา หลายครั้งมีแม่บ้านประจำตระกูลจำนวนไม่น้อย ที่รู้สึกทุกข์ทรมาน แทบเรียกได้ว่า ตายทั้งเป็นจากการทำอาชีพแม่บ้านประจำตระกูล ให้มหาเศรษฐีชาวอาหรับ ซึ่งจะมีบริษัทจัดหาสาวต่างชาติแถบอาเซียน เอเชียใต้ และแอฟริกา ให้มาเป็นแม่บ้านประจำตระกูล ซึ่งจะมีประเทศอาหรับรวยๆ ที่ใช้บริการนี้มากมาย เช่น ยู เอ อี กาตาร์ ซาอุดิอาระเบีย บาเรน คูเวต เลบานอน โอมาน จอร์แดน และอื่นๆอีกมากมาย เจ้านายชาวอาหรับที่ติดต่อทางบริษัท เพื่อทำสัญญาว่าจ้างแม่บ้านประจำตระกูล จะตกลงจ่ายเงินให้บริษัทเป็นเงินจำนวนมากถึง สองพัน ถึง หกพัน ดอลลาร์ ต่อสัญญาการจ้างแม่บ้านให้กินนอนรับใช้ตระกูลหนึ่งปี โดยจะมีการจ่ายรายเดือนให้แม่บ้านต่างหาก ตามตกลง ไม่รวม สองพัน ดอลลาร์ ที่ให้บริษัทนายหน้า และอีก สองพัน ดอลลาร์ ค่าวีซ่าให้แก่แม่บ้าน ซึ่งถือเป็นเงินจำนวนมาก ในการเสียเพื่อจ้างลูกจ้างต่อปี หญิงสาวต่างชาติจำนวนมาก ตัดสินใจทำอาชีพนี้ เพราะคิดว่ารายได้ดี แต่ก็ต้องพบว่า ตัวเองกลับมีสภาพชีวิตไม่ต่างจากตายทั้งเป็น หลังจากทำอาชีพนี้ ถึงขั้นที่ว่า แม่บ้านสาวบางคน ถึงกับต้องแอบหนีออกจากบ้าน โดยการปีนออกจากทางหน้าต่าง หรือฆ่าตัวตาย เพราะทนการถูกกดขี่ข่มเหงเยี่ยงทาสไม่ไหว อย่างเช่นฟาวสตีนาเท ฟาวสตีนาเท เด็กสาววัยเพียง ยี่สิบสาม ปี ชาวเคนยา ที่มาทำอาชีพแม่บ้านประจำตระกูล ให้แก่ครอบครัวชาวอาหรับเลบานอน ซึ่งเขาได้อัดคลิปสั่งเสียครอบครัวพร้อมกับน้ำตา ก่อนที่จะจบชีวิตตัวเอง เพราะเขาทนไม่ไหวกับการทรมานของนายจ้าง และที่เลบานอนนี่เอง มีสถิติการตายของแม่บ้านประจำตระกูล สูงถึงสองคนต่อสัปดาห์ ฟาวสตีนาเท เป็นเด็กสาวผิวดำ ชาวคริสต์ที่เรียนดี และมองหาเงินในการเข้าเรียนมหาวิทยาลัย เธอจึงเลือกมาเป็นแม่บ้านให้ครอบครัวชาวอาหรับเลบานอน ที่เป็นชาวมุสลิม ซึ่งอาศัยอยู่ในกรุงไบรุต ครอบครัวนี้เป็นนักธุรกิจแฟชั่นเสื้อผ้าชาวอาหรับ ประกอบไปด้วยพ่อแม่และลูกสี่คน ได้แก่ผู้เป็นแม่ คือคุณนายโมนา สามีฮุสเซน ลูกชายคนโตอารี ลูกสาวคนรองไซเนฟ ลูกสาวคนที่สามนัว และลูกสาวคนเล็กสุดวัยสิบเจ็ดปี ชื่อรีม ลูกสาวบ้านนี้เป็นคนหน้าตาดี แต่จิตใจโหดร้าย และมองฟาวติน่าเท ไม่ต่างอะไรจากสัตว์เลย คุณนายโมนาเป็นหญิงชราจอมทารุณ ส่วนฮุสเซนผู้เป็นพ่อเองก็เป็นชายชราที่ให้ท้ายลูกสาวมาก ฟาวสตีน่าต้องนอนอยู่ในห้องครัวบนโซฟาเก่าๆ โดยไม่มีห้องกั้น หลังจากทำงานไม่กี่เดือน เจ้านายก็ไม่จ่ายเงินตรงตามเวลา แถมงานที่ฟาวติน่าได้รับยังหนักมาก เธอนอนตีสองทุกวัน และตื่นตีห้า มาดามผู้เป็นภรรยาของเจ้านาย พูดได้แต่ภาษาอาหรับ ในขณะที่ฟาวติน่าพูดได้แต่อังกฤษ และฟังภาษาอาหรับแทบไม่กระดิกหู คุณนายมักใช้คำพูดหยาบคาย และดูด่าเธอเสมอ เพราะสื่อสารกันไม่ค่อยเข้าใจ ในขณะที่อารีลูกชายคนโต พยายามทำอนาจารฟาวสติน่า มีครั้งหนึ่งที่เขาบอกให้เธอไปหยิบของใต้เตียงในห้องนอนของเขา และแอบจับก้นของเธอ เมื่อเธอก้มลงไป ครั้นพอเธอหันหลังก็พบลูกชายของเจ้านาย ในสภาพเปลือยกาย ครั้งนั้นเธอพยายามหนีและทำเฉยๆ ไม่ได้บอกให้นายผู้ใหญ่ทราบ พอรู้ว่าบอกไปก็ไม่มีใครเชื่อ แถมจะโดนด่าเอาอีก อาลีลูกชายของนายจ้าง ก็พยายามลวนลามเธออีก แต่เขาไม่ได้ขืนใจเธอ เพียงแต่เสนอเงินให้เธอ ถ้าเธอยอมมีเพศสัมพันธ์กับเขา แต่ฟาวสตีน่าอายุแค่ ยี่สิบสาม ปี เธอเป็นสาวพรหมจรรย์ และยังไม่เคยมีแฟน เธอจึงกลัวเรื่องแบบนี้ และไม่สามารถยอมมีอะไรกับเขาได้ จึงได้แต่พยายามหนีเขา เวลาเขาเข้าใกล้ จนในที่สุด อาลีก็ล้มเลิกความตั้งใจ และพฤติกรรมเปลี่ยนไป เป็นบึ้งตึงเย็นชาต่อเธอ ในขณะที่นัว ลูกสาวคนที่สามของบ้าน ที่พ่อรักและตามใจมากที่สุด เขาเป็นคนเอาแต่ใจตัวเองมาก ถ้าฟาวสตีนารับใช้เธอไม่ทันหรือไม่ถูกใจ นัวก็จะทุบเธอจากด้านหลัง มีอยู่ครั้งหนึ่ง ที่ฟาวติน่าเองโต้ตอบและผลักนัว เพราะนัวทุบที่หัวฟาวติน่าหลายครั้ง นัวจึงไปฟ้องพ่อของเธอ หลังจากที่ฮุสเซนผู้เป็นพ่อกลับมาจากทำงาน เขาโกรธมาก และบันดาลโทสะ เมื่อรู้ว่าฟาวติน่าผลักลูกสาวของเขา เขาทั้งเตะและชกฟาวติน่าจนน่วม เธอบาดเจ็บทำงานไม่ได้ พอเธอทรุด นัวก็ซ้ำเธอคืน โดยการเอารองเท้าส้นสูงฟาดไปที่ขาซ้ายของเขา ในขณะที่รีม ลูกสาวคนเล็ก มักวางตัวก่างใส่ฟาวสตีนา และเธอมักทำเฉย ไม่ห้ามพ่อแม่พี่น้องที่ทำร้ายฟาวสตีนา และเธอจะชอบแกล้งขโมยโทรศัพท์มือถือของฟาวตินาเพื่อห้ามไม่ให้ติดต่อกับใคร หลังจากการทะเลาะและโดนตบตีลงไม้ลงมือบ่อยครั้ง ฟาวติน่าได้วิงวอนกับครอบครัวนายจ้างว่า เธอขอลาออก แต่พวกเขาบอกกับเธอว่า ถ้าจะลาออก เธอต้องจ่ายเงินค่านายหน้า ที่ทางครอบครัวอาหรับครอบครัวนี้ ได้จ่ายให้บริษัทนายหน้าไป คิดแล้วเป็นเงินถึง สองพัน ดอลลาร์ ซึ่งฟาวสตีน่าเองไม่มีเงินคืนให้ เธอได้แต่ร้องไห้ และไม่คิดที่จะทนทำงานอีกต่อไป ไม่ว่าพวกเขาจะทุบตีเธอให้ตายก็ตาม ในที่สุดฮุสเซน ผู้เป็นพ่อของครอบครัวนี้ ตัดสินใจเคลียร์ปัญหา โดยการลากฟาวติน่าไปคุยกับเอเย่นที่บริษัทจัดหาแม่บ้านประจำตระกูล ที่สำนักงานของเอเย่น ฟาวสตีน่าได้พบเด็กสาวชาวเคนยาเช่นเธออีกสองคน และเด็กสาวชาวเอธิโอเปียอีกหนึ่งคน ที่ต่างก็โดนเจ้านายทำร้ายอย่างหนัก จนต้องถูกส่งมาขอเปลี่ยนตัวแม่บ้านใหม่กับทางบริษัท เอเย่นได้บอกกับเธอว่า ตกลงจะส่งเธอกลับบ้านในเดือนมีนาคม แต่ระหว่างเดือนมกราคมและกุมภาพันธ์ เธอจะต้องทำงานให้ครอบครัวนายจ้างฟรี เพื่อที่พวกเขาจะจ่ายเงินซื้อตั๋วเครื่องบินให้เธอกลับ ซึ่งฟาวติน่ายอมตกลงทำตามข้อเสนอ เพราะเป็นความหวังเดียวที่พอจะหนีไปจากที่นั่นได้ แต่แล้วในเดือนมีนาคม เธอก็ยังไม่ได้กลับบ้านตามตกลง แต่ถูกนายจ้างลากกลับไปที่สำนักงานเอเย่นอีกครั้ง พวกเขากล่าวหาว่า เธอขโมยสร้อยเพชรของคุณนายโมนา พร้อมข่มขู่ว่าจะไปแจ้งตำรวจ และในประเทศอาหรับ เธอจะต้องติดคุกถึงสิบปี ทำให้ฟาวติน่าเองยังคงหลุดไปจากวงจรนรกแห่งนี้ไม่ได้ เธอจึงต้องยอมกลับไปยังนรกที่บ้านของนายจ้างอีกครั้ง พร้อมกับน้ำตา เธอได้ถูกทำร้ายซ้ำๆซากๆ และถูกลวนลาม โดยอารีลูกชายของเจ้านายอีกครั้ง เด็กสาวได้พยายามแอบติดต่อครอบครัวทางอินเทอร์เน็ต และยังโทรติดต่อไปยังองค์กรเลบานอน ซึ่งช่วยเหลือแรงงานที่โดนเอาเปรียบและทำร้าย เธอได้อัดคลิปเสียงเรื่องราวต่างๆให้เจ้าหน้าที่ แต่ปัญหาคือ ฟาวติน่าไม่สามารถบอกที่อยู่ของบ้านเจ้านาย ให้เจ้าหน้าที่ได้แน่ชัด เนื่องจากเธอแทบจะไม่ค่อยออกไปไหนเลย เธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่าที่ที่เธออยู่เรียกว่าอะไร ทำให้ทางเจ้าหน้าที่พยายามติดต่อเอเย่นของเธอที่เป็นคนดำท้องถิ่นในเคนยาชื่อนายแอนดรูแมคคาที ที่ประสานพาเธอมาที่เลบานอน แต่เขาก็พยายามปกปิดเรื่องราวของเธอ ทั้งกับครอบครัวของเธอที่เคนยาด้วย และกว่าที่สำนักข่าวจะเข้ามาสืบหาความจริงในเรื่องนี้ มันก็สายเกินไปแล้ว ทางครอบครัวของนายจ้างได้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวว่า พวกเขาเป็นคนของพระเจ้า และเป็นผู้เกรงกลัวต่อบาป พวกเขาไม่มีทางทำร้ายฟาวติน่าเป็นอันขาด แต่หลักฐานต่างๆก็ยืนยันว่าไม่จริง เพราะฟาวติน่าได้รับบาดเจ็บสาหัส โดยภาพถ่ายที่เธอส่งให้ทางครอบครัวทางอินเทอร์เน็ตนั้น เป็นหลักฐานยืนยัน ทางครอบครัวของฟาวติน่าในเคนยาได้ให้การว่า ฟาวติน่าพยายามติดต่อทางโทรศัพท์และเคยบอกตั้งแต่เดือนมกราคมแล้วว่า อยากจะกลับบ้าน ทันทีตั้งแต่ตอนที่โดนทำร้าย จึงไม่เป็นความจริงเลยที่ครอบครัวนายจ้างบอกว่า เธอยอมตกลงอยู่ต่อ แม้กระทั่งเลยเดือนมีนาคมจนถึงเดือนกรกฎาคม จนในที่สุด หลังการอัดคลิปเสียงครั้งสุดท้ายพร้อมน้ำตา และบอกพิกัดที่อยู่ของเธอ แก่หน่วยงานที่เลบานอนได้ไม่กี่วัน ฟาซิน่าเท ก็เสียชีวิต มีคนพบร่างของเธอที่ตกลงมาจากตึกคอนโดมิเนียม และเสียชีวิตบริเวณลานจอดรถของคอนโด ที่ครอบครัวนายจ้างอยู่ จนถึงวันนี้ ยังเป็นปริศนาว่าที่เธอตายนั้นเป็นเพราะการฆ่าตัวตายหรือเพราะมีใครฆาตกรรมเธอ ส่วนบรรดาเจ้านายต่างก็ยังใช้ชีวิตปกติสุขอย่างน่าดันดาน อีกเหตุการณ์ที่เป็นข่าวสะเทือนขวัญอย่างที่สุดในโลกอาหรับคือ เหตุการณ์ฆาตกรรมยัดตู้เย็นแม่บ้านสาวชาวฟิลิปปินส์ จัวฮันนาเดมาฟิริส ซึ่งในคดีนี้ถึงกับทำให้ประเทศอาหรับ ต้องเปลี่ยนกฎหมายคุ้มครองแรงงานต่างชาติ เหตุการณ์ที่แม่บ้านสาวชาวฟิลิปปินส์ จัวฮันนาเดมาฟิลิส ถูกฆาตกรรมยัดตู้เย็นในประเทศคูเวต ยังคงเป็นเครื่องเตือนใจชาวต่างชาติทุกคน ที่หวังจะไปหารายได้ ในประเทศรวยน้ำมันเหล่านี้ ย้อนรอยเหตุการณ์ จัวฮันนาเป็นสาวชาวฟิลิปปินส์วัย ยี่สิบแปด ปี เธอได้เข้ามาเป็นแม่บ้านให้สองสามีภรรยาชาวอาหรับ ที่อาศัยอยู่ในคูเวต คือนายนาดาเอเซมอัสซาบ และมูนาอาซีฮัสซวน ตำรวจได้พบร่างของแม่บ้านสาวชาวฟิลิปปินส์ภายในตู้เย็นของบ้านสองสามีภรรยาซึ่งปิดตายมาเป็นเวลากว่าหนึ่งปี ในขณะที่ทั้งคู่ย้ายไปอยู่ที่ซีเรีย และปิดบ้านไว้หลังฆาตกรรมจูฮันนา ก่อนหน้านั้นพวกเขารายงานตำรวจว่า สาวใช้ชาวฟิลิปปินส์ได้หายตัวไป ญาติของทางสามีของมูนาได้กล่าวกับตำรวจว่า มูนาเป็นคนชอบบงการสามีและเป็นคนหุนหันพลันแล่น นอกจากนี้เธอยังเป่าหูให้นาดาผู้เป็นสามี ไล่แม่ของสามีออกจากบ้านที่คูเวต ทำให้ญาติของนาดาผิดหวังในตัวสะใภ้คนนี้ พวกเขาคาดว่า มูนาคือต้นเหตุในการฆาตกรรมแม่บ้านชาวฟิลิปปินส์ และเธอถูกพิพากษาให้มีโทษหนักกว่าสามี หลังจากนั้นหมอได้ชันสูตรพบว่า ร่างของโจฮาน่านั้น กระดูกซี่โครงหัก บาดเจ็บที่อุ้งเชิงกรานและที่ไต หลังถูกจับได้ทั้งสองสามีภรรยาโดนขึ้นศาลและได้รับโทษ สิบห้า ปี ส่วนสาเหตุการฆาตกรรม ก็ยังเป็นปริศนาอยู่ทุกวันนี้ ทนายความของมูนาเสนอชดใช้ให้ครอบครัวเดลมาฟิลิส เป็นจำนวนเงินถึง ห้าหมื่น ดอลลาร์ ในขณะที่ทนายของอัสซาบขอลดค่าชดเชยลงเป็น สองหมื่น ดอลลาร์อีก ซึ่งถือว่าน้อยมากสำหรับชีวิตคนคนหนึ่งที่ต้องหาเงินเลี้ยงทั้งครอบครัว สำหรับเศรษฐีชาวตะวันออกกลาง มักเป็นที่เลื่องลือเรื่องความเค็มกับลูกจ้าง ทั้งที่ตัวเองมีเงินมากมายมหาศาล ทั้งคู่สามีภรรยาถูกจับในซีเรียเมื่อปลายเดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คดีดังกล่าวก่อให้เกิดวิกฤตทางการทูตระหว่างฟิลิปปินส์และคูเวต ทำให้ประธานาธิบดีโรดริโก ดูเตอร์เต้ของทางฟิลิปปินส์สั่งห้ามไม่ให้มีการส่งแรงงานไปยังประเทศตะวันออกกลางอีก และเรียกแรงงานกลับ ทางรัฐบาลคูเวตจึงเร่งให้มีการตัดสินสองสามีภรรยาจอมโหด และยื่นความยุติธรรมให้แก่ผู้ตาย โดยตัดสินว่าสองสามีภรรยาได้ทำการฆาตกรรมแม่บ้านสาว โดยการไตร่ตรองไว้ก่อนแล้ว และสุดท้ายทั้งคู่ก็โดนโทษทัณฑ์คือการแขวนคอ และประธานาธิบดีโรดริโก ดูเตอร์เต้ของฟิลิปปินส์ถึงกับต้องออกมาแถลงอย่างเดือดว่า มันมีอะไรผิดสำแดงนักหนากับวัฒนธรรมของพวกคุณหรือไง เกียรติของพวกคุณมีบ้างไหม นอกจากนี้เขายังกล่าวอีกว่า ต่อให้ต้องทำสัญญากับซาตาน ผมก็ต้องทำให้แรงงานชาวฟิลิปปินส์ทุกคน กลับมาจากตะวันออกกลางอย่างปลอดภัย และมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ดูเหมือนว่าวัฒนธรรมไพร่ทาสในตะวันออกกลาง ดูจะเป็นเรื่องที่ปกติในสังคมตรงนั้น ซึ่งแม้หลังจากข่าวฆาตกรรมยัดตู้เย็นของแม่บ้านสาวชาวฟิลิปปินส์ในคูเวต จนรัฐบาลประเทศตะวันออกกลาง ต้องออกกฎหมายคุ้มครองที่เอื้อประโยชน์ต่อแรงงานมากขึ้น เช่นการออกกฎหมายบังคับให้แรงงานทุกคน ต้องมีวันหยุดอย่างน้อยหนึ่งวันในทุกสัปดาห์ แรงงานทุกคน จะต้องเก็บพาสปอร์ตไว้กับตัว ไม่อนุญาตให้นายจ้างยึดพาสปอร์ต ไม่งั้นนายจ้างจะมีความผิด แรงงานจะต้องมีวันหยุดพักร้อน ยี่สิบสอง วัน และมีสิทธิ์ในการเปลี่ยนแปลงวีซ่าแรงงาน จากนายจ้างคนเดิมไปยังคนใหม่ได้ตามความต้องการ โดยไม่ขึ้นกับการบังคับของนายจ้าง และนายจ้างจะต้องอนุญาตให้ลูกจ้างมีโทรศัพท์ส่วนตัวที่มี Wi-Fi และโทรออกได้ตามความต้องการ และทำงาน สิบสอง ชั่วโมงต่อวัน พร้อมทั้งมีเวลาพักผ่อนหนึ่งชั่วโมงระหว่างวัน ซึ่งก็ยังมีนายจ้างอีกมาก ที่ไม่เห็นด้วยกับกฎหมายเลิกทาสนี้ ฝากกดติดตามแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ